สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับประเด็นข่าวเล่าความจริง อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบสาม ไปชมตำรวจ CIB โดยกองกำกับ ห้า กองปราบปราม รวบสาวใหญ่จอมแสบ ยักยอกเงินส่วนกลางของหมู่บ้านกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้ง หลบหนีคดีนานกว่า สอง ปี โดนตำรวจรวบได้ที่จังหวัดภูเก็ต วันที่ ห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าที่พันตำรวจตรีธนิสร หุยเวชศาสตร์ สารวัตรกองกำกับการ ห้า กองบังคับการกองปราบปราม และร้อยตำรวจเอกพร้อมคุณทองบัวรองสารวัตรกองกำกับการ ห้า พร้อมกำลังตำรวจกองกับห้าร่วมกันจับกุมนางสาวสุนันทินีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลแขวงภูเก็ตที่ สี่หนึ่งเจ็ดทับสองห้าหกห้า ลงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คดีหมายเลขดำที่ออ่าง หนึ่งสามเก้าแปดทับสองห้าหกสี่ คดีหมายเลขแดงที่ออ่าง เก้าเจ็ดศูนย์ทับสองห้าหกห้า โดยกล่าวหาว่ายักยอกละเมิดจับกุมได้ที่ห้องพักคอนโดสุภาลัยภูเก็ตซิตี้ ถนนนครอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เนื่องจากเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นางสาวสุนันทินีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลรัศดา อำเภอเมืองภูเก็ต ได้รับคัดเลือกจากลูกบ้านให้ทำหน้าที่นิติบุคคลของหมู่บ้าน ตำแหน่งฝ่ายบัญชี เพื่อดำเนินการบริหารงานดูแลภาพรวมของหมู่บ้าน มีหน้าที่จัดเก็บค่าส่วนกลางของหมู่บ้าน นำมาเป็นค่าบำรุงรักษาและจัดการสาธารณูปโภคต่างๆ ต่อมากรรมการหมู่บ้านได้ตรวจสอบเงินส่วนกลางพบความผิดปกติ จนทราบว่าผู้ต้องหาได้ยักยอกเงินส่วนกลางของหมู่บ้านไปตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวนกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้ง รวมเป็นวงเงินมูลค่า ห้าแสน บาท ต่อมากรรมการนิติบุคคลจึงได้รวบรวมหลักฐานและดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้ ผู้ต้องหาก็หลบหนีไม่ไปศาลระหว่างพิจารณาคดี ศาลแขวงภูเก็ตได้ทำการออกหมายจับผู้ต้องหา ผู้ต้องหาหลบหนีมาตลอดและมาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับ ห้า กองปราบปรามจับกุมตัวได้ดังกล่าว นางสุนันทินีให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาในชั้นจับกุม จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธร เมืองภูเก็ตเพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไป